รีวิวเปโต้ลอซูภายในหนึ่งนาทีพอไปถึงคุณก็จะเจอการรับน้องด้วยการเดินฝ่าโคลนที่มีสีเหมือนชาไทย และลำธารที่สุดแสนจะเย็นหน้าแข้งผมขอแนะนำลูกหาบวัยรุ่นชาวกะเหรี่ยงทั้งสองคน ทั้งคู่ก็จะช่วยเหลือดีมาก ช่วยกางเต็นท์ช่วยก่อไฟ เช้าวันที่สองพวกเราออกเดินทางท่ามกลางสายฝนเราเห็นการจราจรที่ติดขัดสาเหตุก็เพราะว่ามันมีทั้งคนขึ้นแล้วมันก็มีทั้งคนลง กว่าจะถึงยอดจุดชมวิว หนึ่งหมื่นสองพัน ก็เที่ยงพอดี จึงมีปรากฏการณ์ให้เราได้เห็นนั่นก็คือ ทุกคนพร้อมใจกันเอาอาหารออกมากินท่ามกลางสายฝนและพายุที่โหมกระหน่ำเข้ามาจากหน้าผา สุดท้ายเราก็เลือกที่จะไปน้ำตกแทนดีกว่า ซึ่งพอไปถึงนั้นเราก็ต้องไปต่อคิว เพื่อเข้าถ่ายรูปกับจุดแลนด์มาร์คระหว่างทางเดินกลับมาที่แคมป์เราก็จะพบเซเว่นหลังจากนั้นเราก็อาบน้ำกันที่ลำธารเล็กๆ วันสุดท้ายขากลับที่ฝนตกหนักเละกว่าเดิมซะอีกจนเป็นมีมล้อกันว่าพวกเราไม่ได้มาเที่ยวแต่พวกเรามาเป็นผู้ประสบภัยสุดท้ายนะครับใครที่จะมาเที่ยวช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าฝนตกหนักมาก และทางมันจะเละไปหมดผมแนะนำให้ทำใจยอมรับซะแล้วสนุกไปกับมันขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับใครมีคอมเมนต์อะไรก็ว่ากันต่อในคอมเมนต์